ใจดีคุณหมอของคนจน แล้วแต่ใครจะเรียกค่ะนายแพทย์สนธยาวัฒนโกศลหมอที่เป็นที่รู้จักของคนบุรีรัมย์หมอที่ได้ชื่อว่าเป็นพลเมืองไทยผู้เสียสละผู้มีจิตเมตตากรุณาช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้โดยแรงบันดาลใจที่เลือกปฏิบัติเช่นนี้ก็เพราะได้รับการปฏิบัตินั้นจากผู้อื่นมาก่อนค่ะทำให้วันนี้ถือเป็นแนวยึดปฏิบัติที่เป็นวิสัยส่วนตนไปแล้วค่ะติดตามกับคุณญาณี ไหว้ครูในช่วงพลเมืองไทยวันนี้ค่ะ
ในทุกๆปีกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อในวันที่ 18 กรกฎาคม และวันที่ 5 ธันวาคม จัดขึ้นที่คลินิกนายแพทย์สนธยาวัฒนโกศล คุณหมอตรวจและรักษาคนไข้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆ ที่ชาวบุรีรัมย์รู้จักกันเป็นอย่างดี ในนามคุณหมอใจบุญ หรือคุณหมอของคนจน นายแพทย์สนธยาบอกเล่าถึงที่มาของกิจกรรมนี้ นั้นมาจากต้นแบบอาจารย์หมอ นายแพทย์ชนินทร์มหันคานุเคราะห์ ที่รักษาลูกศิษย์นักศึกษาแพทย์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นทุกคน โดยไม่คิดเงิน รวมถึงผู้มีพระคุณอย่างนายแพทย์เฟื่องสัตย์สงวน ที่ครั้งหนึ่งหมอสนธยาประสบอุบัติเหตุตอนอายุ 3 ขวบ ทำให้กล้ามเนื้อเท้าฉีกเดินไม่ได้ ต้องรับการผ่าตัด แต่เนื่องด้วยครอบครัวของคุณหมอมีฐานะที่ลำบาก นายแพทย์เฟื่องจึงอนุเคราะห์ไม่คิดค่ารักษา และนั่นเป็นที่มาของอุดมการณ์แนวความคิดช่วยเหลือผู้ป่วยที่ยากไร้ เฉกเช่นคุณหมอสนธยาที่เคยได้รับโอกาสนั้นมา
คือสมเด็จย่าเคยช่วยพวกเรานะในการออกหน่วยแพทย์ปอสบแล้วก็หลายๆเรื่อง พอท่านสวรรคตปี 2538 วันที่ 18 กรกฎาคม พวกผมก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆพยาบาล ก็ได้ร่วมกันว่าจะทำการตรวจ รักษาถวายพระองค์ เพราะปณิธานที่พระองค์ทำให้เราสูงส่ง นี่การทำรักษาของผมเนี่ยบางทีคนพม่าคนเขมรลาวอินโดนีเซียนี่วันพ่อวันสมเด็จย่านี่ฟรีหมดนะฮะไม่ใช่คนไทยอย่างเดียวนะฮะคือต้องยึดหลักว่าใต้ฟ้าเมืองไทยไม่การเจ็บป่วยไม่มีการที่จะตายโดยไม่มีใครดูแล นะฮะแล้วก็กระทรวงสาธารณสุขกับแพทย์ชนบทก็ต้องร่วมกัน นะฮะเป็นผนึกเป็นหนึ่งเดียวกันอย่าทะเลาะกัน นะฮะคิดว่าทำให้ในหลวง
ความขาดแคลนไม่ใช่ปัญหา หากมีปัญญาและความเพียร เดินทีละก้าว กินข้าวทีละคำ ทำทีละอย่าง ความพอเพียงเป็นทรัพย์อันประเสริฐ ขาดทุนคือกำไร ยิ่งให้ยิ่งได้ พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่นายแพทย์ท่านนี้ได้น้อมนำมาปฏิบัติในการดำเนินชีวิต และได้บอกสอนต่ออย่างลูกหลาน และคนไข้ที่มารับการรักษาที่นี่ การรักษาให้คนไข้แบบไม่คิดค่าใช้จ่าย ทั้งค่าวินิจฉัยโรค หรือแม้แต่ค่ายา กิจกรรมนี้แม้จะจัดขึ้นปีละ2 ครั้ง แต่ก็ถือเป็นการให้ที่ยิ่งใหญ่ของนายแพทย์สนธยา พลเมืองไทยคนนี้ คนไข้ที่มารับการรักษา เล่าให้ฟังถึงการรักษาของหมอใจบุญ ผู้เป็นที่พึ่งของคนจน
มารักษาฟรีไม่เคย นั่นดอก มือหักมืออะไรเขาก็ช่วย ลมอย่างนี้
แล้วคุณยายรู้จักคุณหมอสนธยาได้ยังไงอะคะ
ก็ ปากต่อปากก็พูดไปเรื่อยๆว่าไปหาคุณหมอสนธยานะแกไม่เอาเยอะว่างั้น แกใจบุญแกเป็นหมอของสมเด็จย่าเขาบอกว่าอย่างนี้ <laughs> ก็เลยมาก็รวดเร็วจริงๆไม่ได้รอนาน แกจะแคร์คนไข้ทุกคน
คือผู้ใช้แรงงานเนี่ยพวกชาวกรรมกรจะปวดหลังปวดเอว แต่ละครั้งนี่ 70-80% จะมาในเรื่องว่าปวดหลังปวดเอวปวดกล้ามเนื้อ นะฮะแล้วส่วนอีกส่วนหนึ่งก็คือรับสารพิษใช้ยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงนะสารเคมีเยอะ เริ่มต้นผมก็สอนลูกผมก่อนนะ ว่าเขาคนโตเรียนแพทย์ปีทันตแพทย์ปี 4คนเล็กก็เรียนแพทย์ปี 1เขาก็ให้เขามาเห็นที่สิ่งที่เราทำ แล้วก็ผมสอนเขาว่า แก้มกล้าลูกรัก ในอนาคตทางการแพทย์ ความเก่งและวิชาการจะทำให้อาชีพเจริญก้าวหน้า แต่เหนือสิ่งอื่นใด คุณธรรมมนุษยธรรมและจรรยาบรรณของวิชาชีพ ร่วมกับการที่คำสอนของพระราชบิดาการแพทย์และก็การเอื้ออาทรต่อผู้ยากไร้ จะทำให้ลูกเป็นแพทย์ที่ยอดเยี่ยมนะครับแล้วก็ชาวบ้านก็ให้ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ เอาคำสอนของในหลวงมาเป็นเกณฑ์
ในวันจัดกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อ ในวันที่ 5 ธันวาคมที่จะถึงนี้ นอกจากการตรวจรักษาโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายแล้ว ยังมีผู้ใจบุญขอเข้าร่วมกิจกรรมทำดีนี้อีกหลายคน เช่นคุณพรชนกสุกเกษม เจ้าของร้านส้มตำข้างคลินิกคุณหมอสนธยา ร่วมแสดงฝีมือตำส้มตำรสเด็ดให้แก่ผู้ป่วยที่เข้ามารับการรักษาในวันนั้นด้วย
ก็มีพวกส้มตำพวกกับข้าวพวกขนมจีนอะไรเนี่ยพวกน้ำอะไรเนี่ยค่ะอยากทำบุญกับคุณหมอค่ะคุณหมอใจดี ทำบุญทุกปี
ทุกๆปีนะคะ วันที่ 18 กรกฎาคม ซึ่งตรงกับวันสวรรคตของสมเด็จย่า และวันที่ 5 ธันวาคมของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันประสูติของในหลวง พลเมืองไทยของเราวันนี้คุณหมอสนธยาวัฒนโกศล จัดกิจกรรมการตรวจและรักษาโรคให้กับคนไข้โดยไม่คิดค่าใช้จ่าย ติดต่อกันปีนี้เป็นปีที่ 19 แล้วค่ะ ด้วยการสนับสนุนผู้สร้างคุณงามความดีที่อุทิศตนทำงานเพื่อสังคมทำให้ประชาชนได้พ้นจากความทุกข์และรับความสุข คุณหมอสนธยา พลเมืองไทยของเราวันนี้ได้ร่วมเข้ารับรางวัลตาราอวอร์ดด้วยค่ะ คุณหมอสนธยาเข้ารับรางวัลในงานตาราอินเตอร์เนชั่นแนลอวอร์ดคนปลุกหัวใจสังคม ด้วยหัวใจโพธิสัตว์ที่เสถียรธรรมสถาน เพื่อมอบรางวัลนี้ให้แก่บุคคลที่ช่วยเหลือสังคม บุคคลที่สร้างคุณงามความดี โดยก่อนหน้านี้คุณหมอสนธยาได้รับคัดเลือกเป็น1ใน100ตัวแทนทำดีเพื่อพ่อ เป็นบุคคลที่ทำความดีและเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ผู้อื่นในการทำความดี จนเกิดเป็นเครือข่ายในการทำความดีที่เข้มแข็งในชุมชน
เราก็ปลุกจิตสำนึกเยาวชนนะบางทีให้มาดูพิพิธภัณฑ์ที่บ้าน มี คนดีๆที่เป็นตัวอย่างนะฮะแล้วพอสัก100 คนได้ดีสักคนหนึ่งแล้วก็ดีใจแล้วเขาก็เป็นจุดต่ออีกนะฮะกับแบบเหมือนแม่ชีนะฮะที่ว่าให้คนมารับ999 คน999 คนก็เป็นเหมือนต้นไม้ที่ใหญ่ขึ้นมาแล้วก็เป็นร่มเงาแก่นกแก่สัตว์ต่างๆนะฮะก็กระจายกันไป ยอดรวม 19 ปีก็ 13,073 รายครับคิดว่าจะทำต่อไปจนกว่าจะหมดลมหายใจ
International Tara Award จึงเป็นการมอบรางวัลให้กับคนที่ทำความดีในทุกเงื่อนไข คิดว่าความดีเนี่ยมีอยู่ในทุกๆวันในทุกๆที่ เพียงแต่ว่าสื่อมวลชนจะใช้พื้นที่ตรงนั้นนำเสนอความดีหรือจะนำเสนอความไม่ดี อันนี้ต้องกลับไปถามสื่อ สื่อเป็นคนที่คุมพื้นที่ทั้งหมด คุณจะนำเสนอความดีก็ได้ คุณนำเสนอความไม่ดีก็ได้ ถ้าคุณอยากเห็นสังคมมันดีขึ้น คุณก็ต้องให้พื้นที่ในการที่จะนำเสนอความดีถูกไหมคะ แล้วคนก็จะได้เรียนรู้กับความดีอันหลากหลาย แล้วก็ลงมาเป็นหนึ่งในกระบวนการก่อการดีได้
ในวันที่ 5 ธันวาคมที่จะถึงนี้ นายแพทย์สนธยาวัฒนโกศล ร่วมกับกลุ่มบุคคลชมรมคนรักในหลวง และกลุ่มผู้มีจิตเมตตา ร่วมกิจกรรมการทำดีเพื่อพ่อ เหมือนเช่นทุกปีที่ผ่านมา โดยปีนี้มีหมอทุกสาขาและประชาชนจากทั่วทุกสารทิศมาร่วมกิจกรรม ทั้งการตรวจโรครักษาคนไข้ไม่คิดค่าใช้จ่าย รวมทั้งร้านอาหาร บริการนวดแผนไทย เพื่อมอบโอกาสการดูแลรักษาสุขภาพแก่ผู้ด้อยโอกาสและผู้ยากไร้ ถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในวโรกาสมหามงคล วันเฉลิมพระชนมพรรษา 5 ธันวาคม